เงินคือควรต้องไปเอาไปออกดอกออกผลครับ คือจะไป ซื้อกองทุน อะไรก็ได้ ไปฝากไว้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมากว่าก็ได้ครับ แล้วก็ cash จริง ๆ เลยอะที่ต้องใช้สำหรับ liquidity need จริง ๆ การฉุกเฉิน วันนี้อะไรก็คือมีกันตรงนั้นบางส่วน ถ้าพอแล้ว มันมันหมด มันไม่มีความจำเป็นแล้วเราก็อาจจะเอาเงินตรงนั้นไปหาดอกผลเพิ่มเติมอย่างอื่น ครับ ก็ สำหรับพี่ก็คือมีเลเวลเงินสดระดับหนึ่งเพียงแค่ need objective มันคือ objective ของพี่คือเอาไว้ใช้จ่ายชีวิตประจำวันเผื่อสำรองฉุกเฉินจริง ๆ แล้วก็อันนี้ very conservative พอละ ที่เหลือก็คือโอเค เราก็จะเข้าใจนัยยะของมันนะว่าเออเงินสดมันควรจะไปแผลงไว้เป็นไอ้ cash หรือ cash equivalent เป็นกองทุน ตราสารหนี้ก็ได้ ที่ความเสี่ยงน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ปรับกันไป พี่คิดว่า คำนิยามในยุคนี้ของแต่ละคลาสของสินทรัพย์อะมันเริ่มเบลอมากขึ้นเนาะ มันในเงินสดเนี่ยชัดเจนหน่อย แต่ว่าคำว่าตราสารหนี้กับตราสารทุนเนี่ย บางครั้งเนี่ยก็ สมัยก่อนมันมี plain ๆหนี้กับทุนหลังๆมันมีกึ่งหนี้กึ่งทุนมี hybrid tier one
กึ่ง ทุนกึ่งหนี้
เออมันไอตราสารหนี้บางอันที่เป็นเป็นพวก high yield เป็นความเสี่ยงสูงก็วิ่งเหมือนกับหุ้นเลยนะ ความเสี่ยงสูงประมาณเหมือนหุ้น กับหุ้นบางตัวที่อยู่ใน sector ที่ very very stable จ่าย dividend ต่อเนื่องมั่นคงมาก ก็คล้ายๆกับทำตัวเป็นตราสารหนี้เหมือนกัน คือคือนิยามแค่ asset class ว่าอันนี้เป็นอะไรอาจจะไม่ตอบโจทย์เนี่ยต้องดูว่ามัน pay off ของมันเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าบอกว่าใช่ถ้าแค่เงินสดเนี่ยแล้วก็ สำหรับพี่ serve purpose แค่ liquidity need emergency need นอกเหนือจากนั้นพี่จะไม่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 เก็บไว้ แล้วก็ไปเอาไปลงทุนอย่างอื่นแทน
ผมว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญและเราไม่เคยคุยกันเลยคือว่าเราคุยกันแต่ว่าทำยังไงให้รวยขึ้นนะแต่ในชีวิตความเป็นจริงแล้วอ่ะเราต้องทำยังไงบางคนอาจจะเป็นหนี้สินอยู่ก็ได้คำถามคือถามว่าคนมีเงินสดหรือเปล่าถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีหนี้สินเยอะหรือคนคนนั้นเป็นคนที่ยังมีรายจ่ายหนี้สินพ้นตัวหรืออะไรอย่างนี้อยู่เนี่ยหรือยังไม่ได้มีสภาพคล่องที่สูงหรือไม่ได้มีเงินออมที่มากพอผมคิดว่าเงินสดก็สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าต้องไปลงทุนจนเบียดเสียดสุดท้ายแล้ววางแผนไม่ดีเงินสดไม่พอต้องฝาก fix จะได้ดอกอยู่แล้วก็เอา fix ออกซื้ออะไรพันธบัตรอะไรจะครบอายุอยู่แล้วไม่ได้ต้องเอาออกเพราะว่าเงินสดไม่พอหน้าตักไม่พอคนกรณีคนแบบเนี้ยผมคิดว่าเงินสดสำคัญ สำคัญกว่าลงทุนอย่างอื่นด้วย เอออันเนี้ยผมตอบคำถามอีกครึ่งหนึ่ง จากที่ตอบเลยครับ
ความยากอยู่ที่ปุ้นแล้วตอบไปครบแล้วนะคะไม่ใช่ <laughs> จริงมันมันเรื่องเงินสดเรื่อง cash เนี่ยมันมี point ของมันเยอะนะ แต่ว่า สำหรับวัยเด็กสำหรับวัยนี้นะคะพี่พี่พูดในเชิงวัยวัยเราด้วยนะ บางครั้ง บางครั้ง objective ของวัยหลังจากทำงานในช่วงหนึ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ investment มันอาจจะเป็นการสร้าง habit ของการสร้างเงินสดสร้างเงินสดก็ได้ คือบางคนยังไม่ผ่านด่านเก็บเงินให้เป็นระบบเลย ท่านหนูหนูด่านของหนูคือการเก็บเงินเป็นระบบ และหนูพยายามบิ้วเงินสดให้มันเกิดขึ้นสักก้อนหนึ่งแล้วเห็นตัวเลขนั้นเป็นก้อนนี่คือรางวัลชีวิตอย่าง เพราะฉะนั้นในวัยนี้บางครั้งสิ่งที่อยากให้โฟกัสตั้งคำถามอาจจะไม่ใช่คำถามว่าลงทุนอะไรดี คำถามอาจจะเป็นว่า เดือนนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่ คือสิ่งสำคัญสำหรับวัยเด็กๆคือการสร้างพฤติกรรมวินัยให้มันเกิดว่าเฮ้ยอยู่เก็บเงินเป็น อาจจะห้าสิบบาทร้อยหนึ่งพี่ไม่แคร์พี่ไม่แคร์ amount แต่หนูสร้าง behavior ได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดได้สร้างได้ในวัยเนี้ย ตอนทำงานเนี่ย behavior นี้มันติดไป แล้วมันทำให้เราสุดท้ายแล้ว ตอนที่เราสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นอ่ะ มันจะมันจะดีกับเรานะส่วนตอบในเชิงของวงเงินสด จริงๆตอบได้ทั้งในเชิงของวิชีวิตและอันที่เป็น financial นะพี่มี story ลูกค้าหนึ่งอยากเล่าให้ฟัง ลูกค้า มีคำถามเนี้ย ไม่อยากเก็บเงินสด ไม่อยากเก็บเงินสด และเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย เป็นเงินที่จะใช้ในอีกประมาณสามปีข้างหน้าสามปีแล้วนะสามปีสามปีสั้นหรือยาว
มี risk averse มีทั้งสองหมด
คิดว่าสั้นหรือยาว
ยาว
เอาเอาคนหนึ่งสั้นคนหนึ่งยาวนะคะเลยกันแบบ
ก็
เห็นไหมแต่เราก็ไม่เหมือนเฮ้ย แค่จะบอกว่าไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกนะ สองแค่เราอยู่ในเนี้ย เรายังมองสั้นยาวไม่เหมือนเลยจริงปะ สามปีสั้นหรือยาวไม่รู้อ่ะบางคนบอกสั้นบางคนบอกยาว ลูกค้าที่บอกว่าสามปียาว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่ถือ cash แล้วเขาก็ไปหา extra yield แต่แต่เงินเนี้ยมี objective ร้อนรออยู่คำว่า objective ร้อนแปลว่า ขาดตกไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียว นี่คือ objective ร้อนในในมุมพี่นะ คือเพราะสมมติสมมติว่ามีมีเงินอยู่ล้านหนึ่งล้านหนึ่งต้องใช้ล้านหนึ่งตรงๆขาดไปไม่ได้แบบแม้แต่เดียว อันนี้เรียก objective ร้อนใช่ปะ สิ่งที่ลูกค้าทำก็คือไม่ถือเงินสด ก็เอาไปวางในสิ่งที่คลาสสิกมาก ที่ชื่อว่ากองทุน กองทุนอะไรคะระวังอะไรตราสาร หนี้ระยะสั้นเคยได้ยินปะโหนี่คลาสสิกมากคนชอบคนชอบไปวางกันเพราะว่ามันได้ยิวเพิ่มขึ้น สามปีเนี่ยได้ยิวเพิ่มขึ้น ถ้าฝากเงินได้หนึ่ง กลุ่มนี้อาจจะได้สองจุดห้าต่อปีอะเปอร์เซ็นต์ไว้ฝาก สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สุดท้ายแล้ว at the end กองนี้ปิด กองนี้ปิด โควิด เราที่เรารู้เลยว่า story คือเรื่องอะไร สุดท้ายโควิดกองนี้ปิด กองนี้ปิดเกิดอะไรขึ้น ถอนไม่ได้อะ ขายไม่ออก ขายไม่ได้ เพราะว่ากองมันถูก freeze liquidity freeze liquidity กองปิด แล้วอีเงินก้อนนี้อะ ใช่ไหมความเสียหายของการ search for yield บางครั้งต่อเงินของคนคนหนึ่งมันมหาศาล ดังนั้น ก่อนจะ search for yield ที่จะไม่ถือเงินสด คิดถึงผลลัพธ์ของมันนิดนึงแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่แค่คิดถึงผลลัพธ์นิดนึงแล้วก็นั่นนั่นคือในเชิงแบบ เอ่อความเสียหายนะ แต่บางครั้งมันก็ถ้ารับได้ก็ก็ go for it นะไม่ว่ากัน แล้วก็บางครั้งเงินสดคือโอกาส เวลาเราถือเงินสดสักก้อนหนึ่งมันก็มีโอกาสอย่างเช่นหนูอยากเรียนต่อวันหนึ่งแบบมีโอกาสพี่ยกตัวอย่างพี่นะตอนปีสี่สอบได้ทุน exchange ที่อเมริกา เขาออกค่าหอค่าเรียน tuition ให้ สิ่งที่ต้องออกตังค์คือค่าอะไร ค่าตั๋ว ค่าตั๋วไม่ต้องออกเอง ต้องออกเอง ตอนนั้นน่ะเก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยทุนนี้ take ได้ ไม่ได้อยากเพราะไม่ได้กลับไปที่พ่อแม่ใช่ปะทุนนี้ take ได้ สุดท้ายได้ take ทุนเพราะเฮ้ยเรามีเงินก้อนก้อนหนึ่งแค่จะบอกว่าบางครั้งการถือเงินสดมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ มันไม่ได้มีคำว่าดีหรือแย่ มันอยู่ที่ว่าเรา plan ยังไงแต่ถ้าเกิดเราไม่มี objective มันเลยแบบว่าโอ๊ยอันนี้เรียกว่าเงินเหลือๆพี่ชอบแซวเพื่อนว่านี่คือเศษเงินหลังตู้เย็นอยากเห็นตู้เย็นบ้านแกมากเลย คือมีเศษเงินหลังตู้เย็นเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเศษเงินหลังตู้เย็นจริงๆแล้วหนูจะเอาไปหายิวบ้างไปลงทุนอันนี้ก็มันก็ไม่ผิดค่ะประมาณนี้แล้วกัน
ที่มีเคสชีวิตจริง
เออ
ถือเงินสด
ถือเงินสด
แต่ก่อนอะพี่ไม่ไม่ชอบถือเงินสดเลยขนาดแบบบางทีต้องยืมตังค์เพื่อนเพื่อไปขายมีมาร์เก็ต
อันนี้ก็เกินไป
อ่ะอันนี้อันนี้คือ fact นะ
อืม
จนกระทั่งอยู่ดีแม่งมีวันหนึ่งที่อยู่ดีพ่อพี่เป็น stroke มันต้องเข้าโรงพยาบาลเงินทุกอย่างเลยตอนนั้น freeze หมดเบิกไม่ได้สักกระบาท
เงินพ่อใช่ไหม
เออเพราะเขานอนหลับอยู่แต่ตอนนี้เขาเสียแล้วที่ทุกอย่างในบ้านอยู่ดีต้องจ่าย
อืมอืม
อ่า
เออแต่ก็โอเคแต่ตอนนั้นก็มีมันนี่มาเก็ตนะ
อืม
จริงๆเราอาจจะไม่เห็นเลยเพราะเราไม่ต้องเป็นรับภาระใครหรือว่าเพราะเราแบบทุกคนทำงานเนี่ยตอนนั้นน้องพี่ยังอยู่มัธยมอยู่เลยพี่ห่างกับน้องสิบปีมันก็มีเคสแบบเนี้ยที่แบบ
อืม
อืม
emergency อยู่แบบเราก็ไม่รู้แต่ถ้าถือเยอะเกินไปมันก็
มันก็เสียโอกาส
มันก็มันก็ opportunity cost มันต้องหา
ก็เออมันก็
maximize อ่ะซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยเราต้องมีเผื่อบ้างไหมก็อาจจะมีนิดหน่อย
ใช่
ไม่ได้เยอะมากแต่เฮ้ยถือ cash คือหนี้มันก็
กลับมา
มันก็มันก็ไม่ใช่
มันก็ยังวนกลับมาประเด็นนี้
เออมันก็มันก็มันก็เสียถามว่ามันถือ cash มันเสีย opportunity cost ก็จริงถูกอยู่แล้วเพราะว่าใน in the long term อ่ะเราลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมันมันโตดีกว่าอยู่แล้วแต่ถามว่าต้องถือ cash ไหมก็อยู่ที่ เขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบความทนทานต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นแบบพ่ออยู่รวยแม่อยู่ก็รวย มีเงินอยู่แล้วเป็นสองก้อนทุกคนมีญาติที่พึ่งเยอะแยะเลย การถือก็อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าต่อให้มีเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆก็ก็แค่เดินกลับไป ขอตังค์พ่อขอตังค์แม่ แต่ถ้าแบบเฮ้ย อยู่เป็นลูกคนเดียวแล้วพ่อแม่ก็หาเช้ากินค่ำวันวันวันอะไรเงี้ย
อืม
การถือ cash มัน มันอาจจะเป็น มันอาจจะมี opportunity cost แต่วันหนึ่งที่ต้องใช้มันอ่ะมันอาจจะ ทำให้ต้นทุนที่ตอนเราใช้อะถูกกว่า อืมอันนี้อันนี้อันนี้ชีวิตจริงนะซึ่งเรายังไม่อินหรอกเพราะเรายังไม่ต้องรับภาระอะไรเลย
ก็ก็ อืม
แต่ก็ประมาณนั้นก็ท้ายสุดก็คือ
แต่
hold cash strategically แหละคือคือคิดของมันอะคิดไว้แล้วว่าจะต้องประมาณเท่าไหร่ คือไม่ได้ถือเป็นไอดอลโอเคมีอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่าวางแผนเนี่ยอย่างที่ถ้าถ้าอย่างพี่นัทก็คือแล้วดูว่าภาพอื่นๆถ้าเราถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆเราดึงส่วนอื่นๆมาได้อีกบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง strategy พี่ตอนนี้นะก็คือ พี่คิดเลยว่าทั้งสมมติพี่ได้โบนัสมาพี่คิดเลยทั้งปีเนี่ยต้องต้องใช้เท่าไหร่ เอออาจจะมีแบบใช้ส่วนตัวใช้อะไรแล้วเก็บก้อนนั้นไว้เป็น cash กับ กับอีกอันหนึ่งก็คือเผื่อไว้อีกแสนหนึ่ง หมายความว่า ใช่ก็ไม่หมดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะได้ cash ก้อนใหญ่ทีก็คือ
อืม
โบนัส พี่ก็เผื่อไว้แสนหนึ่งเลย
คือมันไม่เหมือนกันไงคือการถือของแต่ละคนยิ่งอ่ะถ้าอย่างเงี้ย
แล้วแต่
เอ่อเงินเดือนเงี้ยก็อาจจะถือ cash ไม่ต้องเยอะมากอาจจะมีความยืดหยุ่น
พี่เชื่อว่ากสิกรไม่ไล่พี่ออก
ไม่ไล่ออก หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า เออแต่ว่าฟรีแลนซ์ไม่เหมือนกันนะฟรีแลนซ์ถือ cash เยอะกว่า เพราะ วันหนึ่งถ้าช่วงไหนที่พี่สมมติร่างกายไม่ไม่ไหวอย่างเงี้ย ใช้ร่างนะคะฟรีแลนซ์ใช้ร่างลาป่วยนี่ไม่ได้เงินนะคะไม่เหมือนเงินเดือนลาป่วยเดือนนั้นเงินเข้านะเพราะฉะนั้นพี่ก็ถือ cash เยอะกว่าเพราะว่าพี่อยาก
อืม
รองรับอาชีพที่มันอาจจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนพี่เคยพอดกราฟรายได้พี่อะอุ้ยนี่มันอย่างกับกราฟหุ้น หุ้นบางตัวหน้าตาเป็นแบบนี้ได้เลยหุ้นแบบนี้ และในวันที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม
เราก็ต้องมี buffer cash ก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ละคนถือ
อืม
cash ด้วย objective แตกต่างกัน
อืมอืม